ฝนตกจังซี่ก็คิดฮอดเพลงที่มันเกี่ยวเนื่องกันกับฝนพอดีได้มานั่งอยู่กันกับ คุณครูไข่ คุณครูจินดา แก่นสมบัติ ไข่แดงทองจินดา เพิ่นละสิได้เพลงที่เกี่ยวเนื่องกันกับ ฝนตกฝนตกมาเว้าสู่ฟังมันเป็นจังไดลองเว้ากันหน่อยมันเพลงอิหยังแน่ก็ครับ เกี่ยวกับฝนที่สิร้องมื้อนี้
เพลงนี้เป็นเพลงของ อาอาจารย์เทพรเพชรอุบลพี่อ๋อได้แต่งไว้ นะครับโดนแล้วล่ะพี่พี่อ๋อ อาจารย์เทพรเพชรอุบลนี่ถือว่าเป็นอาจารย์ ที่แต่งเพลงให้กับศักดิ์สยามเพชรชมพู่หลายผลงานเพลงบ่ว่าจะเป็นสัญญาเดือนสามแต่มีเพลงหนึ่งที่โดนใจที่สุด ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่ดังมากชื่อว่าเพลงฟ้าไปหาน้อง
อืม
เข้ากับฝนตก
เขาก็ฝนตก
เพลงนี้มีมี
แค่เข้าไปปีแรก
มีเสียง วีโอลา
ได้เบอร์เจ็ด
สี
อือฮึ
กับทรอมโบนโซโล่
ครับ
มันสิเป็นเอ เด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  เดเดเด
นั่นคือต้นฉบับ
ต้นฉบับ
ครับ แต่ว่าอันนี้อะคูสติกกีตาร์ตัวเดียวครับ
ที่เอาปากมาเอา
เอาสิเอาปากมาทำนองเอาครับ
ปากสโลเอาเนาะ
ครับผม
อันนี้ได้เต้าหัวมันมาเนี่ยหัวมันมา
ครับผมครับ
เด เด เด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  เดเด เด เดเดเด ตัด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 ฟ้าห้องก้องกังวานคิดฮอดบ้านอีสานเมืองเก่า คิดถึงและดอกจานต้นเก่า เศร้าแสนเศร้า เฝ้าชะแง ฝนตกลงมาคลาใด แอบร้องไห้ปวดใจแท้ คิดถึงละพี่ป้าพ่อแม่ คงจะแก่แย่เป็นทน
มาสั่งความรำคาญอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้
คงจะแก่ แย่เป็นทน เอ เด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  เดเด เด เดเดเด ตัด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 ฟ้าห้องเหมือนน้องสั่งเพราะว่าพะวังเหมือนใจอายสิล้น จากน้องมาบดล
กินได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยคนเดียวเนี่ย
เศร้ามาคนที่ทนอายบ่นอ หรือปล่อยให้อายเป็นบ้า เฝ้าเพลอหาผู้เดียวจะลอง ลอง จากไกลละเปลี่ยนใจมีสองเอารักไม่ครองแล้วบ่น้องขวัญใจ เอารักไม่ครองแล้วบ่น้องขวัญใจ
ที่ได้แชมป์
เอเด เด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  เดเด เด เดเดเด ตัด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  ตัดตัดตัดฟ้าห้องก้องอยู่หู เหมือนน้องกลูอยู่แสนไกล เอิ้นอายสิกลับบ้านไผ โอ้ขวัญใจอายคงรอ สิกลับอยู่ดอกบ้านเก่าน้องอย่าฟ้าวนวลรอ หากมีผู้หนุ่มมาขอ บอกจะรอ อายหน้าเนื้อกลอยบอกจะรอ อายหน้าเนื้อกลอยเต เร เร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  เรเร เร เรเรเร ตัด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 ฟ้าเอ๋ยโปรดไปห้องกลำบ้านน้องอีสานให้หน่อย บอกสาวจำปีสีสอยสาวสำน้อยลงลอยจำป่า ให้บอกละสาวกุ้งสาวไข่ราตรีดอกไม้บอกว่าอายสิมาหา คอยอายบ่ดนการดา อายสิมาอีสานบ้านเฮา อายสิมา อีสานบ้านเฮา เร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  เรเร เร เรเรเร ตัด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 
โอ้ขี้แผ่นเตะครับไปใครเพลงนี่
ขี้แผ่นนี่สิร้อง
อ๋อ
เทพพรพุทธบลเพิ่นสิร้อง B minor
มันขนาดใครร้องขี้ใดเนี่ย
B minor มันสิสูงกว่าประมาณ
โอ้ร้องสูงกว่าครับผมครับ <laughs> ครับ
สี่เซมิโทน นี่ ฟ้าเอ๋ยโปรดไปห้อง
ครับ
ผมเป็นคนเสียงน้อย
อ่าก็เลยเอาคีย์สูงขึ้นไปอีกสี่เซมิโทน
แมนแมนก็เลยแต่ว่าเทคนิคการร้องของอาจารย์เทพพรนี่
ครับผม
ตัวสอเสือเพิ่นจะเอาลิ้นมาติด
ครับ
แล้วเพิ่นสิบ่เอื้อนหลาย
อืม
อีสานให้น้อย
ครับ
โปรดไปห้องอีสานให้น้อย
ครับ
เพิ่นสิสะบัดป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 ัด
พอดีบรรยากาศของฝนตกจังหน่อยหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์จินดาทองสมบัติ
จินดาแก่นสมบัติ
ไม่เป็นไม่ อ๋อจินดาแก่นสมบัติไข่แดง
ทองจินดา
ทองจินดาสื่อนักร้องเพิ่นนะครับ
ครับ
ก็เลยลองเพลงเป็นตัวอย่างจังหน่อยหนึ่งครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ